มาครับผมเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีชาวติดเล่นทุกคนทุกท่านทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมอ่ะเฮ้ยเพื่อนๆครับมีใครเคยสงสัยไหมว่า ทีมเราเนี่ยจะสามารถเสียประตูได้มากสุดเนี่ยกี่ประตูนะครับผมมีเพื่อนๆคนไหนสงสัยกันบ้างไหมเออมันมีแบบมันมีใครปัญญาอ่อนเหมือนกูไหมวะโอ้โหเยี่ยมใครจะไปสงสัยว่าใครอยากเสียประตูเยอะที่สุดไอ้สัสแต่ไม่เป็นไรครับผมถ้าเพื่อนๆไม่สงสัยแต่กูสงสัยให้แล้วครับผมนะแล้วเราจะมารู้กันไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆเราเนี่ยสามารถจะเสียประตูได้เยอะสุดเท่าไหร่นะครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าวันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่าเราสามารถเสียประตูเนี่ยได้มากสุดเท่าไหร่นะคือแบบคุยแบบจะเลี้ยงเอาเลี้ยงบอลเข้าโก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 อย่างเดียวแหละเออเดี๋ยวดูดีว่าเราจะเสียประตูได้มากสุดเท่าไหร่นะผมเกมนึงอ่ะเออหรือแบบจะเสียประตูเยอะจนแบบโดน จี เอ็ม แบนกลางคันแล้วมาเนี่ยโอ้โห นะ และสิ่งที่ผมจะทดลองนะผมคือ ลงแรงดิวิชั่นสามนั่นเองนะครับผมโอ้โห มาเอาไปลุยกันเลยดีกว่าคือแบบกูใส่ในแรงเลยอะไปมาครับผมเจอดิวิชั่นสองว่ะโอ้โห กูว่ากูกูเล่นปกติกูสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะก็คือไหนๆกูสู้ไม่ได้แล้วกูก็เอาแม่งสุดเลยแล้วกัน <laughs> สุดไม่สุดแต่เพื่อนๆกดฝากกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆชอบอ่ะเออคลิปแบบส้นตีนที่เหี้ยแบบเนี้ยนะ นะ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมมาครับผมเข้าสู่เกมครับแล้วเรามาดูซิว่าวันนี้กูจะเสียประตูได้เยอะสุดเท่าไหร่หรือแบบ ผมจะยิงเข้าประตูตัวเองจนมันออกหรือว่าผมยิงเยอะจนมันมันยิงประตูตัวเองคืนบ้างอ่ะนะ มาดูซิว่ามันจะออกหน้าไหนครับผม ไป ไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แต่เป็นหนึ่งเม็ดครับผมนี่ป๋าเอาให้ผมอยากบอกพี่ฝั่งตรงข้ามว่าคือพี่ไม่ต้องทำอะไรเลยอะเดี๋ยวคือเดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องเนี้ย เดี๋ยวผมเคลียร์เองผมผมรุ่นใหญ่ เฮ้อ เฮ้อฮ่าฮ่า ผมเคลียร์เองลูกเพี้ยเดี๋ยวผมเพราะผมรุ่นใหญ่ ไปดิผมรุ่นใหญ่แล้ว ผมรุ่นใหญ่อยู่แล้วลูกเพี้ย ผมรุ่นใหญ่อยู่แล้วลูกเพี้ย ฮ่าพี่ไม่ต้องไล่พี่คือพี่ไม่ต้องเหนื่อยพี่ทีมโมนาโก บอกเลยว่าพี่ไม่ต้องเหนื่อย เดี๋ยวผมเอาให้แรงเนี้ย แรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอาให้ เฮ้ยพี่พี่มันเกิดอะไรขึ้นวะคือแบบอยู่ดีมันอย่างเงี้ย โอ้โห ยูรูทครับผม ก็คือ คือเราเสียประตูอย่างนี้คือสามประตูคือแบบโดนปรับแพ้ฟาวไอ้เหี้ย นะ มันมีคนรู้อยู่แล้วไหมว่าหรือกูไม่รู้อยู่คนเดียวเนี่ย นะไอ้สัสมาครับผมเดี๋ยวเราลองใหม่ดีกว่าเดี๋ยวลองเราจะไม่ยิงเข้าประตูตัวเองแล้วแต่เราจะลองแบบปล่อยให้เขายิงเลยนะเว้ยว่าดูดิว่าจะมันจะเป็นเช่นไรอ่ะคือแบบผมอยากรู้จริงว่ะว่าแบบมันจะโดนเยอะได้เท่าไหร่นะ ไปจัดแรงเลย คือผมไม่ได้ซีอะไรอยู่แล้วแรงลึงคือคนเวลาคนมันมีฝีมือคือแบบมันเมื่อไหร่แรงมันก็ขึ้นอ่ะเออเฮ้อโอ้โหแต่ไม่ได้หมายถึงกูนะหมายถึงคนอื่น เออคือกูไม่มีปัญญาขึ้นลงขึ้นแรงแล้วหรอก มาผมเข้าสู่เกมครับ ดูที่ว่าภารกิจที่เราหวังไว้นั้น มันจะเป็นเช่นไรจะผ่านไปได้ด้วยดีหรือไม่นะครับผม ไปคือเราจะแบบเราจะไม่ต่อต้านเขา คือเราจะไม่ต่อต้านเขาเลยอะ เอาไปดิมึงเอาบอลไปดิสัตว์ โอ้ยทำไมเองใจร้อนนะวะเองค่อยๆขยับเข้ามาสิ ยังไงพี่ก็ให้เองยิงอยู่แล้วแหละนะ คือนี้ขั้นต่ำเลยคือผมอยากโดนแบบสิบศูนย์อ่ะเออ นะดูดิว่ามันจะจัดให้ผมได้หรือเปล่า อยากจะรู้ว่าพี่ชายจะจัดให้ผมได้หรือไม่นะงั้นผมจะแบบ ผมจะเอานักเตะผมมาไปแดนหน้าให้หมดเลยนะพี่ชายแล้วพี่ชายก็มาตะลวงกระซวกผมได้เลยนะครับผม นะ คือพี่ชายแบบสามารถกระซวกผมได้เลยอ่ะโอ้โหแต่พี่ชายแบบพี่ชายอย่าทำเป็นเล่นสิพี่ชาย พี่ชายก็ยิงดีๆสิครับ นะโอ้พี่ชายก็ชอบหยอกผมอยู่เรื่อย โอ้ยพี่ชาย พี่ชายก็ชอบชอบหยอกผมอ่ะพี่ชายอ่ะ พี่ชายเอาเลยดิพี่ชายเอาดิเฮ้ยเฮ้ยพี่ชายเอาดิ โอ้พี่ชาย โอ้พี่ชายส่งคืนกูอีกแล้ว เฮ้ยพี่ พี่มึงเอาไปยิงดิพี่ พี่มึงไหวปะเนี่ยโอ้โห ไอสัตว์เอ้ยกูจะโดนยิงไหมเนี่ย ไอตอนที่กูอยากโดนยิงเนี่ยมึงยิงกูไม่ได้แต่ตอนที่กูไม่อยากโดนยิงอ่ะยิงกูจังเลย น่ะ กูก็งงกับระบบเกม อ่ะพี่ชายเป็นกำลังใจให้นะพี่เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยวผมมาคับตัวข้างหน้าผมเลย เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เอ้ยเอ้ยยิงดิยิงดิเออโอ้โห ที่ผมเชียร์พี่สุดจุดแรงเกิดเลยนะเนี่ยสุดใจเลยนะเนี่ยกว่าพี่จะยิงผมได้ปะโทพี่ขอแบบสักสิบศูนย์มานะพี่นะ พี่ชายนี่ต้องยอมรับก่อน ผมขอสิบศูนย์เลยพี่ ไปเลยพี่ ไปดิพี่เออ เอาดิพี่ โอ้โหพี่ ไม่พี่แบบพี่ไม่ต้องเกรงใจผมหรอกผมไม่ว่าอะไรพี่หรอก ผมไม่ว่าอะไรพี่หรอกพี่ยิงดิเออโอ้โห เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันส่งบอลไม่ดีเลยว่ะเฮ้ยมันส่งบอลกันไม่ดีเลยว่ะพี่พี่ พี่พี่มันส่งบอลกันไม่ดีเลยว่ะพี่พี่ พี่ยิงดิโอ้โหพี่ โอ้โหผมนึกว่าพี่จะยิงไม่เข้าแล้วนะ นี่นะเพื่อนๆ สามประตูต่อศูนย์เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้คือเขายิงเรานะเว้ย คือถ้าเรายิงเข้าโกเตียงคือมันไม่ได้ไงคือ จี เอ็ม เขาเช็คแล้วแบบไอ้เหี้ยนี่มันมาสกุลส้นตีนก็ต้องเอาออกไป เฮ้ยพี่พี่พี่แย่งหน่อยดิ เออมันจะได้เนียนๆพี่ พี่แย่งผมหน่อยมันจะได้เนียนๆพี่ เฮ้ยอุ้ยพี่อื้อหือตัวผมมันช้าอ่ะพี่ชาย พี่ชายตัวผมค่อนข้างช้าอ่ะ โอ้ย ไอ้ปากกันนี่ก็รีบเหมือนกลัวไม่ได้ยิงมั้ง มันก็ลากไปอีกสิพี่เอาดิพี่ พี่ไปดิ พี่รออะไรอ่ะ พี่รออะไรพี่ไปดิ พี่รออะไรพี่ พี่รออะไรอยู่ เอ้ยเอาโอ้โหรีบอีกแล้วเอาสวยดีครับ พูดได้อย่างชอบเลยพี่ชาย พี่ชายแบบคอยช่วยกระหน่ำผมแบบมากกว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ คือผมโคตรชอบซาดิสอ่ะนี่โชว์การล็อกหลบ โชว์การล็อกหลบโชว์การล็อกหลบ นี่ผมขออนุญาตโชว์การล็อกหลบนิดนึงนะพี่นะนี่เพื่อความเนียน เดี๋ยว จี เอ็ม เขาจะคิดว่าผมล้มบอล นี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกมมันไม่ค่อยดีว่ะพี่ พี่ชายเกมมันไม่ค่อยดีว่ะพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายเกมไม่ค่อยดีว่ะ ผมบังคับไม่ค่อยอยู่เลยอ่ะ เอ้ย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 พี่ผมบังคับไม่ค่อยได้ว่ะโอ้โหบักอันนี้มึงมึงเอาดีๆดิ ไอ้เชี่ยมันยากมันเย็นเลยเนี่ย กูอุตส่าห์ไม่บังคับให้เลยมันยาก มากมาย มึงก็ส่งให้ใครกูจังเหรอ เฮ้ยพี่ไปยิงกูทีเอาอ่ายิงกูที ไปไปดิ ไปดิพี่ไปดิ ไปดิ ไปดิพี่ไปดิ ไปยาวไปพี่ พี่ยาวดิพี่ เออพี่เอาดิ เออพี่เอาดิ พี่เอาดิเอาดิพี่เอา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 ยิงดิพี่เออต้องงั้นละวะ มาครึ่งละครึ่งละห้าศูนย์ อีกครึ่งหลังอีกห้าศูนย์ไป ไปพี่ทำดีพี่ คือแบบผมอยากกะจะเห็นสักลูกยี่สิบลูกเงี้ยแต่มันแบบมันน่าจะยากไปว่ะโอ้โหโอกาสยิงสิบหกครั้งอ่ะพี่ยิงเข้าห้าลูก คือจริงๆแล้วผมปล่อยปล่อยฟรีเลยให้พี่ยิงได้แบบพี่ยิงยังจะง้างยิงกี่ทีคือผมปล่อยให้เข้าได้หมดอ่ะ แต่คือพี่ยิงไม่เข้า ไอ้สัส มึงไม่ยิงให้เข้าอะไรเฮีย เอาพี่เอาดิ ไปเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย เอาดิพี่เอาดิ เอาดิพี่เอาดิ ไปเลยพี่ชาย พี่ชายไปดิพี่ชาย เฮ้ยสวยสวยเฮ้ยอย่าไปแย่งพี่เขาเอออย่างนั้นเลยพี่ พี่เป็นยิงโคตรสวยผมบอกเลยเกมรุกพี่เป็นโคตรอันตราย ถ้าพี่เล่นฟอร์มนี้นี่คือแบบผมว่าไม่เกินคืนนี้พี่ขึ้นดีหนึ่งไอพี่เอาไปเลยอ่ะฮะฮะ เฮ้ย พี่พี่ พี่จี้ดิพี่จี้ขวากรอบดิพี่ เออโอ้ยผมเลยยังชอบ เหมือนยิ่งโดนแล้วแบบมันยิ่งมีกำลังใจอ่ะพี่ชาย มันมีกำลังใจให้ผมแบบ ที่จะสู้ต่อนะ คือแบบพี่พี่แบบอย่าอย่ายอมได้ไหม พี่คือพี่อย่ายอมดิ พี่อย่ายืนเฉยดิ พี่พี่เอาดิพี่ชาย พี่เอาอีก พี่ ก็อยู่พี่ไม่เอาอ่ะ พี่ไม่เอาวะ โอ้ไอ้สัตว์ เอาดิเฮ้ย พี่ไม่เอาแล้วเหรอ <laughs> พี่ไม่ยอมยิงกูแล้วอ่ะ ไอ้สัตว์ เฮ้ยยิงกูหน่อยเถอะไอ้เหี้ยกูขอร้อง กูขอร้องละ ยิงกูเหรอพี่ พี่ยิงกับผมว่าพี่พี่แย่งผมหน่อย นี่ พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยยาวๆ พี่ไปเลยยาวๆผมไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง โอ้ ผมอยากถูกบันทึกในแบบ Guinness World Guinness World Record อะ ว่าผมเป็นคือผู้ที่แบบเสียประตูสูงสุดในเกม <laughs> ไอ้เหี้ย เอาดิเฮ้ยเอาดิเอาดิเออโอ้ยยิงโดนแล้วแบบแม่งมันสะใจว่ะ เหมือนเวลาพอโดนยิงแล้วแม่งสะใจว่ะ เฮ้ยกินวูดเชี่ยทำไมกินวูดร่างนี้ไม่มีหน้าวะเฮ้ย ไอ้เจ้าปึ๊บปึ๊บเอาดิพี่พี่ไปพี่พี่ไปอย่าแย่งเขาโอ้ยมึงไปแย่งเขาทำไมล่ะ เอ ไอ โอ้ที่ตอนกูอยากให้แย่งเนี่ยมึงไม่ค่อยแย่งหรอกไอ้สัตว์ <laughs> พี่ไม้เขียวจัดให้อีกแล้ว มาว่ะเก้าศูนย์แล้วว่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งตื่นเต้นจัด นี่ ผมผมขออนุญาตใช้สเต็ปนะ อุ้ยเกือบโดน พี่ไม้เขียวไหมพี่ไม้เขียวไม่ล่างมีกับพี่ไม้เขียว ไอ้โดนตัดว่ะอุ้ยโดนตัดว่ะ อุ้ยโอ้โหแม่งแย่จัด แม่งแย่จัด แม่งแย่จัดแม่งโดนตัดไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยโอ้โห ประมาณสิบสองลูกได้แน่ๆถ้าพี่เขาเอาจริงอ่ะ แต่พี่เขาแบบ เหมือนเขาปานีเราเกินไปว่ะ เอ้ยโอ้ยไปแย่งเขาทำไมล่ะลูกเอ้ย เอาเอาเอาพี่ อุ้ยอุ้ยผมส่งผิดว่ะพี่พี่ชาย พี่ชายผมส่งผิดว่ะพี่ชาย พี่ชายทำไงดีอ่ะ เอาปั๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ สิบเมตรเข้าไปสิบเมตรเข้าไป แม่งมันจัดว่ะ คือแบบเจอคนเก่งๆเงี้ยผมชอบเนี่ยมันถือว่าเราได้พัฒนาไงเราเจอคนเก่งๆอุ้ยโอ้โหไปมาพอพี่ฮอยลุนพี่ฮอยลุนพี่เอาดิ พี่ฮอยลุนพี่เอาดิพี่รออะไรอ่ะ เออจะปื้อ พี่เขาก็ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากนะก็คือยิงแล้วยิงอีก ยิงแล้วยิงอยู่ยิงต่อแค่นั้นแหละ เอ้ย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 อย่าไปแย่งเขาลูก เอ้ยอย่าไปแย่งเขาลูก เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มายุนหอยยะหอยลุนหอยยะ หอยลูกหนึ่งพี่สิบสองลูกไปครบหนึ่งโหลหนึ่งโหลไปพี่ชายหนึ่งโหลไป หนึ่งโหลไปพี่ หนึ่งโหลไปพี่ พี่หนึ่งโหลดิพี่ พี่เอาดิเอาเอาพี่เอา เออโอ้โห ต้องงี้แหละพี่คืนนี้ผมหลับฝันดีแล้ว นะ หนึ่งโหลครับผมคือแบบหลับฝันดีเลยว่ะ เธอคงจะนอนกอดเขาหลับฝันดี โอ้อุ้ยอุ้ยพี่ไม้เขียวอีกแล้ว พี่ไม้เขียวรีบไปไหนพี่มามามาขออีกลูกนึงมั้ง คือแบบหนึ่งโหลแถมหนึ่งเม็ดอะได้ไหมล่ะ หนึ่งโหลแถมหนึ่งเม็ดอะได้ไหมล่ะ ไปพี่ชายผมเปิดทางให้แล้ว เปิดทางให้แล้วพี่ชาย จัดไปพี่หนึ่งโหลแถมหนึ่งเม็ด พี่เอา หนึ่งโหลแถมหนึ่งเม็ดพี่ชาย จัดมาจัดหนักๆเร็วๆดิเร็วๆดิมันจะหมดเวลาแล้วพี่โอ้โหพี่พี่มีของสัมมนาคุณให้ผมหน่อยวะของแถมอะ ปะโถ พี่โอเคครับผมก็สำหรับการยิง เสียประตูเยอะที่สุดนะครับผม นะก็ผมได้เท่านี้นะครับผมแต่อยากจะรู้ว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่แบบสามารถทำได้เยอะกว่าผมหรือเปล่าอ่ะโอ้โหเยี่ยมันมีใครก็อยากจะทำเนี่ยไอ้จัดนะดูเลยครับเพื่อนๆเปอร์เซ็นต์ การยิงอ่ะสามสิบสามลูกอ่ะโอ้โห นี่มันคือแบบ คือพี่เขาต้องเล่นเก่งมากนะถึงแบบทำสถิตินี้ได้อะ หรือว่าถ้าพี่เขาไม่เก่งมากก็คือแบบกูต้องเคี่ยมากอ่ะนะ โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอาจุกรู
Y la casa de la bachata.